ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเขาคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้บูมน้อยกำลังเดินทางมางานคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านบ้านบะแต้นะครับผม ก็ห่างจากอำเภอเลิงนกทานี่ประมาณ สองร้อยโลนะครับ ใจรักใจรักนะครับผม น่าจะเป็นงานแบบสบายๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอฟ ซี คือโควิดอ่ะ มันออกงานได้เฉพาะงานเล็กๆนะครับ งานใหญ่มันจัดไม่ได้นะครับ งานใหญ่มันจัดเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าอันเขาให้จัดแบบว่าเป็นงานส่วนตัวไหมพี่น้องครับ ผม เออ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ผมพี่หมวยก็ขับรถเหมือนเดิมนะครับ ผม โอ้ย อากาศจังสิสิเล่นมาเนาะเนาะบัดนี้ฝนตกฝนตกฝนหยังสิเนาะเออ เนี่ยน้องฟางน้องฟางก็มาด้วยทำอะไรเนี่ย <laughs> น้องฟางนี่ขาดไม่ได้ครับ ใจรักใจรักนะครับผม <laughs> ไปสู้งานพี่น้องครับผม ก็เมื่อวาน <sighs> เมื่อวานขอบพระคุณทุกออเดอร์เลยนะครับ แพ็คของซื้อสรุป ได้นอนชั่วโมงเดียวนะครับผม แพ็คของหอดตีสี่กว่าพี่น้องครับผม เกือบตีห้าครับ ขอบพระคุณออเดอร์อาหารทะเลมากๆเลยนะครับ ลูกค้าเมื่อวานหมึกกระตอย แพรใดนะครับอีหยังเกาะแม่ดอกจันละพระเอิญเนาะแพรลีใดหมึกแพรลีใดออกเบิดเลยพี่น้องครับ ผมเมื่อวานปลาหมึกเกลี้ยงตับเลยลูกค้านะครับ ของทะเลร่วมๆมันน่าจะประมาณหลักร้อยกิโลนะครับ เมื่อวานนะครับปลาช่อนก็สี่สิบโลก็หมดเลยนะครับ <laughs> เอฟ ซี ขอบพระคุณงามๆนะครับสำหรับออเดอร์ลูกค้านะครับ อาหารทะเลพี่น้องครับ ผมหมู่บ้านเนี่ยขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ ผม ก็ไปเจอกันที่หน้าเวทีนะครับ ผมขอบพระคุณลูกค้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ โอเคพี่น้องครับ ผมเจอกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะครับ สวัสดีครับ